พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณแคตี้ ดอตเวล อังกฤษ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง เตรียมพร้อมสำหรับแผนการของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 17 ข้อ 45 แล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่า ท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบ ด้วยหอก และด้วยหอกซัด แต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล ผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายนั้น คุณแคตี้ ดอตเวล เป็นพยานว่า
ครั้งแรกที่ดิฉันได้ยินเรื่องราวของดาวิดและโกลิอัท ดิฉันยังเป็นเด็ก นั่งอยู่บนพื้นกับเพื่อนๆ เงยหน้ามองดูครูรวีวารศึกษา พลิกหนังสือภาพไปเรื่อยๆ หนังสือเล่มนี้อธิบายว่า เด็กหนุ่มผู้เลี้ยงแกะนี้เอาชนะยักษ์ด้วยสลิงและหินได้อย่างไร จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ขณะที่อ่านพระคัมภีร์1ซามูเอล เป็นครั้งแรกที่ได้พบรายละเอียดเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิด ท่านได้รับมอบหมายให้ไปดูแลฝูงแกะ หมายความว่า ดาวิดจะต้องปกป้องฝูงแกะจากสัตว์ผู้ล่า หากสิงโตหรือหมีพยายามจับแกะตัวหนึ่ง ดาวิดจะฆ่าสัตว์นั้น เพื่อปกป้องชีวิตของแกะให้อยู่อย่างปลอดภัย ดาวิดเป็นคนเก่ง ว่องไว สามารถรับมือกับสัตว์ที่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าเขาได้ ก่อนที่เขาจะเผชิญหน้ากับยักษ์โกลิอัทเสียอีก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ดาวิดจะล้มยักษ์โกลิอัทด้วยการขว้างหินเพียงก้อนเดียว แท้จริงแล้ว พระเจ้าได้ทรงเตรียมเขาให้เผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ ดาวิดจึงรู้ว่าตนเองมีความพร้อม บางครั้งเราอาจจะรู้สึกตัวว่าตัวเองขาดความรู้ หรือทักษะในการทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำ แต่พระเจ้าทรงเตรียมเราให้พร้อมสำหรับความท้าทายที่เราต้องเผชิญ เราจึงสามารถวางใจได้ว่าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงมีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับชัยชนะอยู่แล้ว ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงทำงานผ่านตัวข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่รู้สึกว่าไม่พร้อม ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับของประทานที่ทรงมอบให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีความมั่นใจ และความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเช่นเดียวกับดาวิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ